มาครับนะครับ มื้อนี้สิ มานำเสนอเมนูต้ม คากิพี่น้องครับนะครับผม นะครับกับครัว บ้านๆนะครับ ฝากกันเลยเด้อพี่น้องครับนะครับใครชอบก็กดไลค์ นะครับใครมาก็กดแชร์นะครับพี่น้องครับ เป็นรายการใหม่ ทางช่องนะครับผม กะเดี๋ยวสิคัดสรรเมนูบ้านๆมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่นะครับผม เป็นคากินะครับผมนี่นะครับขออนุญาตใช้มือ นะ เป็นคากิ เป็นขาหมูนะครับตีนหมูนะครับผม เป็นขาหมูที่ล่น ไว้เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบที่สิต้ม เป็นต้มแซ่บนะครับเป็นต้มแซ่บ นะครับ ต้มแซ่บต้มแซ่บ ก่อนอื่นผมสิ ใช้เป็นตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้บานเฮ้านี่แหละครับนะครับผม เป็นตะไคร้บานเฮ้านี่แหละ ช่วงยาวช่วงแก่บ่เป็นหยังนะครับ เฮาใส่แค่ดับกลิ่น นี่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นข่านะครับผม เป็นข่าอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นหยังจึงเลือกใส่ข่าอ่อนก็คือ มันเคี้ยวได้ กินได้เลยนะครับผม โอ้ยลมหนาวเย็นห่วยๆได้พี่น้องครับ ลมหนาวมาพร้อมรายการใหม่พี่น้องครับนะครับผมเป็น รายการ ทำอาหาร ครัวบ้านๆเลยนะครับ ก็สิมีกระเทียมเดี๋ยวเราสิไปต้มน้ำนะครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยไปหน้าเตา มาหน้าเตาพี่น้องครับ ข้างหม้อเรียบร้อย นี่ แล้วสิต้ม น้ำนะครับผม ซึ่งเครื่องที่เขาเตรียมเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย กระเทียมนี่ต้องทุบนะจังหน่อยนะครับ ทุบ ให้มันแตกออกจากกันก่อน นี่นะครับ ใส่เครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ ปรุงด้วยอะไร บ้านๆเลยพี่น้องครับนะครับ ผมจะใส่เกลือ ประมาณหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลย เป็นกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะใส่เป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ ของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใส่ลงไป แล้วแต่มักละครับนะครับผมเรียบร้อยโอเค ผงนัว ผงชูรสนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับผมเพราะว่า ผมสิเลือกใส่เป็นคานอนะครับใส่คานอ1ก้อน นี่นะครับ เป็นคานอหมู1ก้อน มันบ้านนะครับ เราอยากใส่มือเลยกันแล้วกัน เนี่ยหลังจากนี้ ผมไม่ต้องรอนะผมบอกก่อนว่าไม่ต้องรอว่า ให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่นะครับแล้วค่อยใส่ หมูนะครับ แล้วค่อยใส่คากิบ่ต้องนะครับใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าหยัง ตัวนี้คือผมต้มแล้วรอบนึงนะครับหมายถึงว่า ต้มประมาณจัก 10% นะครับผม นะครับเพื่อให้น้ำเหนียวน้ำข้าวน้ำมันมันออกนะครับ แล้วก็นำไปล้างนะครับ นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาเตรียมนะครับผมก็คือต้ม ต่อจากนี้ไปก็คือใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็ สิเป็น พริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะครับผมสิโรยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรครับผมนะครับผมทำการปิดฝานะครับผม เดี๋ยวรอ ให้น้ำมันเดือด รอให้ คากิเปื่อยนะครับ เราจังมาปรุงรสกัน มาครับ หลังจากที่เราตุ๋นไป สัก ระยะหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้คือผมตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยแล้วก็สิปิด แก๊สนะครับ พอแล้วนะครับตุ๋นพอนะเดี๋ยวเราเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เนี่ย นี่นะครับ เปื่อยพอดีนิ่มๆนะครับผมตุ๋นคัน อยากได้เปื่อยๆก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยหลังจากนี้เฮาก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยหลังจากนี้เฮาก็ ตัก ใส่จานใส่ถ้วยได้เลยนะครับก็คือ เฮาเอาไป ปรุงอยากได้รสอะไร อยากได้รสชาติแบบไหน ปรุงเอาเลยนะครับผมแล้วก็โรยหน้าด้วยหอมผักชีก็ถือว่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับเมนู บ้านๆ เมนูง่ายๆนะครับ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็น เบิ่งครัวบ้านๆเฮ็ดเป็นแน่นอนพี่น้องครับ นะครับผมเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมกับเมนูวันนี้ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับ อันนี้บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ผักกาดขาวเนี่ย ประมาณ 80% เฮาสิปิดเตานะครับ